รีวิวค่าพลัง Baggio ทาเวลตันรวม booster เรียบร้อยเนี่ยหน้าการที่ 103 มาในตำแหน่ง CF มาในสไตล์ Deep Lying Forward เล่นได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูค่าพลังการอัพแบบ auto ก่อนนะครับ การทำเกมรุกดีมากอยู่ที่ 93 เลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยใช้ได้นะ เสียอย่างเดียวคือ ball control 89 จ่ายบอลกลางๆนะไม่ค่อยดีมาก จบสกอร์ตั้งเตะบอลโค้งโอ้โหจัดว่าดีเลยนะฮะ speed ต้นดีมาก 90 เขียวเข้ม Kicking Power 88 ความแข็งแกร่งก็พอได้นะครับ 70 balance ดีมากนะครับ 98 เลยนะ stamina อยู่ที่ 82 อันนี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบค่าพลังกับร่างเก่าอีกร่างหนึ่งที่เคยมานะครับ อีกร่างหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าค่าพลังในส่วนของโซนบนเนี่ยครับร่างเก่าดีกว่านะ มีการเลี้ยงบอลครองบอลการจ่ายบอลที่ดีกว่า แต่ว่าร่างใหม่มีการทำเกมรุก จบสกอร์ความเร็ว balance ทรงตัวความแข็งแกร่งที่มากกว่านะครับร่างใหม่ก็ได้อย่างเสียอย่างนะร่างบนครองบอลดี แต่ว่าร่างใหม่ครองบอลไม่ได้ดีเท่า แต่ว่าก็มีค่าพลังส่วนอื่นที่ชดเชยมาดีกว่านะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยมากันคนละสไตล์นะฮะก็ขึ้นอยู่ความชอบเลยเนาะ และสำหรับแนวทางการปรับเปลี่ยนค่าพลังที่ผมแนะนำนะครับที่ผมอยากจะลองให้ปรับเนี่ยที่ผมเห็นหลาย ๆ คนปรับเนาะอยากจะเพิ่มในส่วนของ dribbling นะแต่ว่าถ้าจะเพิ่ม dribbling เนี่ยมันก็ต้องหาอะไรลดนะครับลองลดความแข็งแกร่งดูนะครับแล้วไปเพิ่ม dribbling แบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าหุ้ยเลี้ยงบอลครองบอลนี่สวยขึ้นเยอะนะแต่ว่านะครับปัญหาเลยคือความแข็งแกร่งก็จะบางลงนะหรือถ้าเกิดใครอาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้นะเพื่อแบบมองว่าอยากจะได้ความแข็งแกร่งประมาณเดิมนะก็อาจจะลด dexterity ลง 1 แต้มเพิ่ม dribbling นะแต่ว่ามันจะเหลือเศษ1แต้มเราไปเพิ่มจ่ายบอลได้นะครับและอีกแนวทางหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมเห็นคนทำกันเยอะๆเลยก็คือเขาจะลด dexterity กันนะให้เหลือสักประมาณ 10 ไปเพิ่มในส่วนของ low body นะครับจะเห็นได้ว่ามีความเร็วยิงแรงแล้วก็ความอึดที่เพิ่มขึ้นนะครับก็อัพประมาณนี้เนาะก็คือ 15 10 12 นะครับแต่ว่าบางก็อาจจะบางนิดนึงนะแต่ว่าก็ได้เลี้ยงบอลครองบอลการยิงแรงนะครับความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นแนวทางหนึ่งที่อยากให้เพื่อนได้ลองไปอัพนะผมบอกเลย Baggio ร่างนี้เป็นร่างที่สำหรับผมว่าดีกว่าร่างเก่านะครับถึงแม้ว่าเลี้ยงบอลครองบอล drop ลงแต่ว่าโหความเร็วความแข็งแกร่งนะครับ balance ทรงตัวอะไรที่มันดีขึ้นนะครับก็น่าจะช่วยได้เยอะนะ